โอ้โห โคตรสะใจ แมนยูนะครับ เปิดบ้านเอาชนะบาร์เซโลนาไปสองต่อหนึ่งแล้วก็สกอร์รวมนะครับ สี่สามให้แมนยูนะครับผ่านเข้าไปในรอบสิบหกทีมสุดท้ายของยูโรป้าได้สำเร็จ โดยเกมนี้นะครับแมนยูมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่งผู้รักษาประตูเป็นดาบิดเดเกอาผู้เซนเตอร์วันนี้เป็นมาร์เนสแล้วก็วาราน แบ็กซ้ายเป็นลุคชอ แล้วก็แบ็กขวาเป็นไอรอนวานบิสซาก้าแดนกลางวันนี้นะครับเป็นเฟสคาเซมิโลส่วนกลางรุกวันนี้นะครับเอริกเทนฮากครับใช้เป็นจาดอนซานโชส่วนด้านหน้าวันนี้นะครับปีกซ้ายนะครับเป็นมาคารัสฟอร์ดหน้าเป้าเป็นวาเวกฮอร์นะครับและปีกขวาวันนี้เป็นบูโน่ แฟร์นันเดสวันนี้เทนฮากจัดแนวรุกเซอร์ไพรส์อยู่เหมือนกัน เริ่มมาครึ่งแรกนะครับโอ้โหต้องบอกว่าแมนยูโดนอย่างไวครับในนาทีที่ สิบแปด นะครับจากจังหวะจุดโทษนะครับของบูโน่ เฟร์นันเดสนะครับที่ไปเสียเหลี่ยมนะครับแล้วกลายเป็นเลวานนะครับซัดไป หนึ่งศูนย์ นะครับพอมาครึ่งหลังนะครับโอ้โหเรียกว่าเทนฮากรีบแก้เกมเลยนะครับครึ่งแรกสู้ไม่ได้ครึ่งหลังเรียกว่ารีบแก้เกมเลยเอาวาเวกฮอสออกนะครับส่งแอนโทนีลงมาเล่นปีกขวาแล้วขยับบรูโน่ แฟร์นันเดสนะครับลงมาเล่นกลางเหมือนเดิมก็จาดอนซานโชครับไปเล่นปีกซ้ายนะครับส่วนแรดฟอร์ดนะครับจับมายืนกองหน้าเลย จนสุดท้ายนะครับแก้เกมสำเร็จนะครับนาทีที่ สี่สิบเจ็ดนะครับเป็นเฟสนะครับซับตุตีเสมอสำเร็จกดแอสซิสต์ก็คือบรูโน่ แฟร์นันเดสนะครับว่าเทนฮากเนี่ยแก้เกมเด็ดขาดจริงๆ มีจังหวะหนึ่งนะครับบาร์เซโลนาเกือบได้ประตูครับเป็นจังหวะที่เดยองนะครับเปิดบอลให้ชุนก็ได้หม่งเข้าไปนะครับสุดท้ายกลายเป็นดาบิดเดเกอานะครับพุ่งเซฟนะครับโอ้โหลูกนี้ต้องบอกเลยว่าสุดจริงนะครับสำหรับดาบิดเดเกอานะครับเรียกว่าเซฟแบบเหนือชั้นอีกแล้วนะครับเรียกว่าพอเทนฮากเห็นบาร์ซ่าเริ่มบุกได้นะครับเทนฮากก็มีการแก้เกมอีกนะครับส่งเดโก้ดาโลลงมาแทนวันบิสซาก้านะครับแล้วก็ส่งกานาโชนะครับลงมาแทนซานโชนะครับโอ้โหเรียกว่าพอเปลี่ยนตัวอย่างนี้นะครับแนวรุกแมนยูนี่จี๊ดจ๊าดเลยนะครับพอเป็นกานาโชนะครับเรียกว่าโอ้โหเร็วจัดนะครับเรียกว่ามีจังหวะลุ้นประตูอยู่หลายครั้งเหมือนกันนะครับจนสุดท้ายนะครับแมนยูมาได้ประตูขึ้นนำสำเร็จเป็น สองหนึ่ง นะครับในทีที่ เจ็ดสิบสาม จากลูกยิงแต่ตัวสำรองอย่างแอนโทนีซัดเข้าไปโอ้โหรีบต้องบอกเลยว่าแฟนแมนยูหลายคนน่าจะเฮแบบ ลั่นบ้านนะครับเรียกว่าโคตรสะใจนะครับ comeback ได้ครับโอ้โหเรียกว่าพอบาร์ซ่าโดนนำอย่างนี้นะครับชาบี้รีบแก้เกมเลยทางฝั่งแมนยูก็แก้เกมเหมือนกันนะครับส่งมักโทมิเนลงมานะครับเพื่อจะแพ็กเกมรับให้แน่นขึ้นนะครับโอ้โหเรียกว่าท้ายเกมนะครับเป็นบาร์ซ่าเนี่ยบุกหนักเลยนะครับจนสุดท้ายครับมีจังหวะหนึ่งนะครับบาร์เซโลนาเกือบได้ประตูนะครับเป็นจังหวะเลวาเนี่ยยิงเข้าไปนะครับแต่สุดท้ายเป็นวาลานนะครับวิ่งเข้ามาสกัดลูกนี้ได้นะครับและสุดท้ายก็จบเกมนะครับเป็นแมนยูเปิดบ้านชนะบาร์เซโลนาไป สองหนึ่ง ส่วนสกอร์รวมชนะก็คือ สี่สาม นะครับโดยจะมีการจับฉลากนะครับว่าแมนยูจะเจอทีมไหนในวันศุกร์นี้นะครับก็ต้องมาดูกันว่าแมนยูจะเจอทีมไหนนะครับขอพูดถึงรูปเกมในรวมวันนี้หน่อยแล้วกันนะครับโอ้โหต้องบอกเลยว่าครึ่งแรกนะครับแมนยูนะครับอาการหนักเหมือนกันเรียกว่าสู้บาร์ซ่าไม่ได้เลยนะครับสำหรับครึ่งแรกนะครับแล้วมันก็มีจังหวะหนึ่งนะครับเดเกอานะครับเกือบทำหมูหกไปแล้วนะครับในช่วงครึ่งแรกนะครับจ่ายบอลไปติดนักเตะบาร์ซ่านะครับเรียกว่าเกือบเสียประตูแล้วเรียกว่าเกือบทำคอนเทนต์ตามเพื่อนอย่างอลิซอนเบเกอร์แล้วก็กูตัวแล้วนะครับสำหรับเดเกอาแต่พอมาครึ่งหลังนะครับเทนฮากแก้เกมนะครับแบบเปลี่ยนตรงนู้นตรงนี้นะครับเรียกว่ารูปเกมดีขึ้นชัดเจนเลยนะครับจนสุดท้ายเป็นแมนยูนะครับพลิกชนะกลับมา สองหนึ่ง นะครับเรียกว่าเกมนี้ต้องยกเครดิตให้เอริกเทนฮากเลยนะครับแก้เกมสุดมากนะครับเรียกว่าครึ่งหลังเนี่ย เล่นดีทุกคนเลยนะครับสำหรับนักเตะแมนยูนะครับขอพูดถึงฟอร์มนักเตะหน่อยแล้วกันนะครับดาบิดเดเกอาวันนี้นะครับ เรียกว่าครึ่งหลังเนี่ยช่วยทีมเซฟอยู่หลายลูกเหมือนกันนะครับส่วนครึ่งแรกนะก็เกือบเสียประตูแล้วนะครับสำหรับพี่ดาบิดเดเกอานะครับที่ไปจ่ายบอลเสียอย่างนั้นนะครับส่วนคู่เซนเตอร์วันนี้นะครับวาลาแล้วก็มาร์ติเนสนะครับโคตรแข็งแกร่งนะครับมาร์ติเนสก็โคตรดุดันส่วนวารานก็โคตรนิ่งนะครับนัดนี้นะครับต้องบอกเลยว่าช่วงท้ายๆเกมนะครับวารานเนี่ยช่วยเซฟสำคัญอยู่หลายลูกเลยนะครับโดยเฉพาะลูกเซฟหน้าประตูของเรวานครับแต่เราต้องบอกเลยว่าล้ำหน้านะครับส่วนแบ็กซ้ายขวาวันนี้นะครับลุคชอนะครับหรือว่าตามมาตรฐานนะครับไม่มีผิดพลาดอะไรนะครับรับดีลุกดีส่วนวานบิซาก้าวันนี้นะครับต้องบอกเลยว่าเกมรับนะครับแน่นเหมือนเดิมนะครับส่วนเกมรุกวันนี้อาจจะมีเปิดผิดพลาดไปนิดนึงนะครับสำหรับวานบิซาก้านะครับส่วนแดนกลางวันนี้นะครับคาเซมิโร่แล้วก็เฟสนะครับ ต้องบอกเลยว่าเฟสวันนี้ล่างทองอีกแล้วนะครับซัดไปหนึ่งประตูนะครับเรียกว่าพออยู่กับคาเซมิโร่ทีไรเนี่ยเล่นดีตลอดเลยส่วนคาเซมิโร่วันนี้นะครับต้องบอกเลยว่าเกมรับนะครับเหนียวแน่นเหมือนเดิมนะครับเรียกว่ามีจังหวะหนึ่งนะครับพี่แกเนี่ยเข้ามาสกัดบอลนะครับแล้วก็เอาตัวไปนอนขวางบอลไว้เกือบเป็นประตูแล้วนะครับเรียกว่าวันนี้คาเซมิโร่ก็เรียกว่ารับแข็งแกร่งเหมือนเดิมส่วนอีกคนในแดนกลางนะครับจาดอนซานโชวันนี้นะครับโอ้โหต้องบอกเลยว่าพอมาเล่นตำแหน่งของกลางรุกแล้วนะครับวันนี้เงียบไปหน่อยเลยนะครับครึ่งแรกนะเรียกว่าจ่ายเสียเยอะอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับจาดอนซานโชนะครับแต่พอมาครึ่งหลังนะเทนฮากมีการปรับเปลี่ยนตำแหน่งครับส่งไปเล่นปีกซ้ายนะครับเออเรียกว่าจี๊ดจ๊าดขึ้นมาทันทีนะครับสำหรับจาดอนซานโชนะครับส่วนด้านหน้าวันนี้นะครับปีกซ้ายนะครับมาคารัสฟอร์ดนะครับโอ้โหต้องบอกเลยว่าฟอร์มจี๊ดจ๊าดเหมือนเดิมแต่เสียอย่างเดียวครับวันนี้หวงบอลไปหน่อยนะครับวันนี้มีจังหวะหลุดอยู่ประมาณ สองสาม ครั้งนะครับว่าถ้าเลือกจ่ายเพื่อนเนี่ยโอกาสเป็นประตูน่าจะมากกว่าสำหรับมาคารัสฟอร์ดนะครับโดยรวมถือว่าโอเคเลยนะครับแต่เสียดายวันนี้น่าจะกดดันอยากยิงครับเลยไม่ค่อยจ่ายเพื่อนนะครับสำหรับมาคารัสฟอร์ดนะครับส่วนหน้าเป้าอย่างวาลเวคฮอร์วันนี้นะครับโอ้โหต้องบอกเลยว่ามีเวลาแค่ครึ่งแรกนะครับและครึ่งแรกเนี่ยก็โหก็เรียกว่าเงียบไปหน่อยนะครับสำหรับหน้าที่กองหน้านะครับแต่รวมทั้งเกมถือว่าโอเคเลยนะครับมีจังหวะเข้าลงมาตัดบอลลงมาเก็บบอลนะครับถือว่าช่วยเพื่อนได้เยอะเลยแต่เกมรุกวันนี้ต้องบอกเลยว่ายังไม่โอเคนะครับสำหรับวาลเวคฮอร์นะครับส่วนปีกซ้ายอย่างบรูโน่แฟร์นันเดสวันนี้นะครับโอ้โหต้องบอกเลยว่าครึ่งแรกนะครับบอลไม่ถึงพี่แกเลยนะครับแล้ววันนี้ก็เรียกว่าจ่ายเสียเยอะอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับบรูโน่แฟร์นันเดสนะครับแต่พอมาครึ่งหลังครับมาเล่นกลางรุกเหมือนเดิมเนี่ยเออเรียกว่าฟอร์มกลับมานะครับเรียกว่าเล่นดีเลยนะครับแล้วก็มีจังหวะจัดไปหนึ่งแอสซิสต์นะครับสำหรับบรูโน่แฟร์นันเดสวันนี้นะครับส่วนตัวสำรองนะครับโอ้โหวันนี้แอนโทนีนะครับเรียกว่าเป็น super sub เลยนะครับลงมาก็จัดไปหนึ่งประตูนะครับแล้วก็เรียกว่าโอ้โหจี๊ดจ๊าดนะครับส่วนอีกคนนะครับเดียโก้ดาโลนะครับก็เรียกว่าลงมาแพ็กเกมรับให้แน่นขึ้นแทนวานบิซาก้านะครับโดยรวมก็ถือว่าตามมาตรฐานเลยนะครับสำหรับเดียโก้ดาโลนะครับและอีกหนึ่งคนที่ถูกเปลี่ยนลงมานะครับกานาโชนะครับโอ้โหนี่ต้องบอกเลยว่าโคตรจี๊ดจ๊าดและโคตรเร็วเรียกว่าลงมาเนี่ยเพิ่มมิติเกมรุกให้แมนยูเยอะเลยนะครับสำหรับกานาโชนะครับส่วนอีกหนึ่งคนนะครับสกอตแม็กโทมิเน่นะครับคนนี้เรียกว่าถูกเปลี่ยนลงมาช่วงท้ายเกมนะครับเรียกว่าลงมาแพ็กเกมรับให้แน่นขึ้นโดยรวมก็ถือว่าไม่มีอะไรผิดพลาดนะก็ถือว่าตามมาตรฐานนะสำหรับสกอตแม็กโทมิเน่ส่วน เอ็ม วี พี วันนี้นะครับโอ้โหต้องบอกเลยว่าเลือกยากนะครับเรียกว่าวันนี้เล่นดีกันหลายคนเลยนะครับในช่วงครึ่งหลังนะครับโอ้โหเรียกว่าเลือกไม่ถูกเลยใครจะเป็น เอ็ม วี พี แต่ถ้าให้ผมเลือกนะครับผมขอเลือกเอริกเทนฮากแล้วกันนะครับ man of the match นัดนี้นะครับ เรียกว่าแก้เกมโคตรดีนะครับตัวสำรองที่ถูกส่งลงมาก็จัดไป หนึ่ง ประตู ส่วนนัดหน้านะครับแมนยูนะครับมีคิวชิงถ้วยคาราบาวครับกับนิวคาสเซิลนะครับวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์นี้นะครับก็ต้องมารอดูกันว่าแมนยูสามารถคว้าแชมป์แรกได้หรือเปล่า อันนี้ก็ต้องมารอดูกันนะครับ